Welcome to Teacher Charada's class.
เรามาดูแบบฝึกหัด C กันเลยนะคะแบบฝึกหัดข้อ C ในรีวิวหนึ่งใช่ไหมคะ เรายังอยู่ที่รีวิวหนึ่งข้อ C เขาบอกว่า Hello make sentences for the pictures follow the examples มีตัวอย่างให้นะคะไม่ต้องกลัวเขาบอกว่าให้เดินตามตัวอย่างไป ตัวอย่างมีภาพมาให้เราเห็นอะไรบ้าง เห็นเตาไฟใช่ไหมคะ แล้วก็เห็นไมโครเวฟเนาะเอาไว้พูดถึงเหตุการณ์ในอดีต แล้วก็ปัจจุบันนี้ว่าต่างกันยังไงนะคะ เรามาดูนะเขาบอกว่ามีภาพมาให้ก็ต้องพูดถึงอดีตก่อนแล้วค่อยเปรียบเทียบว่าปัจจุบันเป็นยังไงเนาะตามเหตุการณ์ที่เราเห็นนะคะ uh, example in the past people used to cook food over a fire ในอดีต comma people used to เด็กๆเห็นคำว่า used to ใช่ไหม use เติมอะไร เติม ed ใช่ไหมแสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตไม่เกิดขึ้นอีกนะคะ เติม ed เข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ คนเนี่ยใช้เตาไฟใช่ไหมคะ ในการก่อไฟในอดีต และปัจจุบัน now they use a stove or a microwave oven และปัจจุบันนี้พวกเขาเนี่ยใช้เรียกว่าเตาไมโครเวฟแทน เห็นไหม เขาเอาไว้พูดเหตุการณ์อดีต เสร็จแล้วพูดปัจจุบันว่าใช้ยังไง วิธีการคือเวลาพูดเหตุการณ์ในอดีต เราจะใช้คำว่า used to ซึ่งคำว่า used to แปลว่าเคยหรือคุ้นเคยเคยชินเติม
Used to.
ed ก่อนนะคะ เติม ed ให้เรียบร้อย หลังคำว่า to จะต้องเป็น verb infinitive ปกติเลยนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนปัจจุบันเราใช้ยังไง แล้วก็ใช้ verb ธรรมดาเลย เพราะว่าเป็น present simple ธรรมดาคือใช้ประธานบวกคำกริยาช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วตามด้วยสิ่งที่เกิดขึ้น นึกภาพออกไหมนึกภาพไม่ออกเราไปดูข้อหนึ่งค่ะ ตัวอย่างข้อหนึ่งนะ เขาจะมีภาพอะไรเนี่ย มีภาพวิทยุนะคะ มีวิทยุน่าจะเป็นอดีตเนาะ แล้วก็ภาพทีวีใช่ไหมคะ มีวิทยุกับทีวีอ่าน่าจะบอกว่าอะไรคะ อดีตใช้วิทยุ ปัจจุบันนี้ก็ดูทีวีแล้วประมาณนี้ใช่ไหมอ่า วิธีการก็คืออ่าเอา in the past มาก่อนเลย บอกเลยในอดีตทำอะไรอ่ะ in the past comma people คนส่วนใหญ่ไง เอา people มาเลยนะคะ เอามา in the past comma people used เติม ed นะ used to listen to the radio ใช่ไหมวิทยุต้องใช้ listen to ใช่ไหมคะอ่าวิทยุฟังวิทยุนะ In the past people used to listen to the radio full stop now they use the television now they use the television ทุกวันนี้พวกเขาใช้ทีวีกันแล้ว full stop เห็นไหม ต่อไปดูข้อสองนะ ง่ายไหมอ่ะข้อสองมีผู้หญิงนะคะ ภาพเก่าน่าจะเป็นอดีตนะ ผู้หญิงใส่ชุดเดรสยาวเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นถือกระเป๋าสีดำใส่กางเกงยีนใช่ไหมแต่งตัวดูสมัยใหม่ใช่ไหมคะแล้วน่าจะพอรู้ว่าอันไหนเก่าอันไหนใหม่อ่าสำหรับอันที่เก่าก็คือใส่เดรสเนาะก็เอา in the past มาก่อนเลยค่ะ ในอดีตว่าไง In the past people used to wear long dresses In the past people used to wear long dresses full stop Now they wear jeans อ่า they wear jeans เห็นไหมคะใส่กางเกงยีนโอเคไหม ต่อไปข้อ สาม มีรถม้าใช่ไหม แล้วก็มีเครื่องบิน เอาง่ายมากเลย เอา in the past มาเลย ก็จะเป็น in the past people used to เดินทางใช้คำว่าอะไร travel อ่า in the past people used to travel by carriages carriages ก็คือรถม้า และปัจจุบัน now they travel by plane now they travel by plane ใส่ full stop ให้เรียบร้อย ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ สุดท้ายแล้ว เป็นภาพเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นของเล่นเนาะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเล่นเกมใช่ไหมคะ เรียกว่าวิดีโอเกมข้อ C ก็จะได้ว่าเอา in the past มาก่อนเลย In the past อย่าลืม comma people used to play with toys people used to play with toys หรือ children ได้ไหมเด็กๆ เด็กเล่นกับ toys ของเล่นใช่ไหมคะ toy เติม s ให้หน่อยมีหลายชิ้น และทุกวันนี้เล่นกับอะไร Now they play video games Now they play video games มีหลายเกมเติม s ให้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ข้อ C ก็จบลงไปเรียบร้อยโดยการพูดถึงเหตุการณ์ในอดีต และพูดถึงว่าปัจจุบันนี้ใช้อะไรเนาะ อดีตใช้อะไร ปัจจุบันใช้อะไร เป็นการเปรียบเทียบเพื่อฝึก grammar นั่นเองค่ะ